เวลาเราเปิดตู้เย็นมาแล้ว จะมีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับ และกลิ่นคาวในตู้เย็นนะครับ ซึ่งเกิดจากอาหารหรือว่าวัตถุดิบในการทำอาหารของเราอย่างเช่นปลาไก่หมู หรือแม้กระทั่งอาหารทะเลนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับทำให้ตู้เย็นของเรานะครับ มีกลิ่นเหม็นและกลิ่นอับได้แน่นอน และด้านล่าง เราแช่ทุกอย่างไว้ในตู้เย็น ตู้เย็นของเรานะครับ มีกลิ่นเหม็นและกลิ่นอับกลิ่นคาวแน่นอน ในวันนี้ทางช่องที่ไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการกำจัดกลิ่นเหม็นกลิ่นอับและกลิ่นคาว และกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่เกิดในตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ เมื่อเราเปิดตู้เย็นมาแล้ว ตู้เย็นของเรานะครับ มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ อย่างเช่นกลิ่นอับกลิ่นเหม็นและกลิ่นคาว ซึ่งเกิดจากอาหารที่เราแช่ไว้ในนี้นะครับ เราใช้งบประมาณเพียง 5 บาทเท่านั้นนะครับ ในการกำจัดกลิ่นโดยใช้สิ่งนี้กันเลยครับ กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่ ป้องกันและแก้กลิ่นเหม็นกลิ่นอับและกลิ่นคาวภายในตู้เย็นได้อย่างไร กระดาษทิชชู่นี้นะครับซับได้ครับซับได้ทุกกลิ่นเลยครับกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับซับได้แน่นอนกลิ่นที่อยู่ในตู้เย็นนะครับ จะหายไปเพียงงบประมาณ 5 บาทเท่านั้นนะครับ กระดาษทิชชู่ใช้ได้ประมาณ 1 เดือนเลยนะครับ เพียงเราทำแบบนี้เท่านั้นครับ ถ้าเกิดว่ากระดาษทิชชู่ของเราใช้ไปบ้างแล้วนะครับ ปลายกระดาษทิชชู่ไม่เรียบร้อย เราก็พับไว้ด้านบนแบบนี้เลยครับ เพราะว่าจะได้ไม่เกะกะนั่นเองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรานำกระดาษทิชชู่มาวางแอบไว้เป็นม้วนแบบนี้เลยครับ กระดาษทิชชู่นะครับ จะซับกลิ่นต่างๆ กลิ่นไม่พึงประสงค์ที่เกิดกับตู้เย็นนะครับ ได้ผลดีและอยู่ได้ประมาณ 1 เดือนเลยนะครับ ทุกท่านลองไปใช้ดูได้ ได้ประโยชน์แน่นอนและกำจัดกลิ่นต่างๆ ที่ไม่พึงประสงค์อย่างเช่นกลิ่นเหม็นกลิ่นอับ และกลิ่นคาวนะครับ ที่อยู่ในตู้เย็นได้ผลแน่นอนครับ และคลิปนี้ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องที่ไทย p.channel ได้นะครับ บางท่านนะครับ อาจจะใช้วัตถุดิบอย่างอื่นอย่างเช่นถ่านถ้าเกิดว่าเราไม่มีถ่านหุงข้าวนะครับ เรามีกระดาษทิชชู่ส่วนมาก บ้านเราจะมีกระดาษทิชชู่แน่นอนครับ เพราะว่าเราใช้กันอยู่เป็นประจำเรานำมากำจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ภายในตู้เย็นได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นที่เป็นอาหารสดแบบนี้นะครับ หรือว่าชั้นล่าง ซึ่งเราใส่ทุกสิ่งเลยนะครับ ไว้ในตู้เย็นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น เราใช้กระดาษชู่วางไว้ตรงจุด นี่ครับ จุดที่ไม่มีอะไรวางหรือว่าจุดที่ว่างๆแบบนี้นะครับ วางไว้ได้เลยครับ และกำจัดกลิ่นได้ประมาณ 1 เดือนเลยนะครับ และเมื่อผ่านไป 1 เดือนแล้วนะครับ กระดาษทิชชู่ของเราก็ยังใช้ได้ เพราะว่ากระดาษทิชชู่ไม่ได้เปียกเห็นไหมครับ เราก็นำกระดาษทิชชู่มาเช็ดหรือทำความสะอาดสิ่งต่างๆ ภายในบ้านของเราได้อีกครับ ผ่านไป1 เดือนแล้วนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนกระดาษทิชชู่นะครับ เพราะว่ากลิ่นต่างๆ จะมาสะสมอยู่ในกระดาษทิชชู่ครับ และคลิปนี้นะครับก็จบเพียงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมสิ่งนี้กำจัดกลิ่นเหม็นกลิ่นอับ และกลิ่นคาว ภายในตู้เย็นของเราได้ งบประมาณเพียง 5 บาทจากกระดาษทิชชู่กันเลยครับ